สวัสดีครับนี่คือข่าวไซด์โค้งกับผมต้องพุทธิพงศ์นะครับวันนี้กลับมาพบกันเช่นเคยกับเรื่องราวของฟุตบอลไทยนะครับที่เราได้นำมาเสิร์ฟท่านผู้ชมเนี่ยเป็นประจำทุกวันแบบนี้ครับแต่วันนี้เรามาพร้อมกับสโลแกนใหม่ของช่องคิดไซด์โค้งด้วยนะครับนั่นก็คือเรื่องกีฬาคิดถึงคิดไซด์โค้งครับแต่ก่อนที่จะไปฟังข่าวกันนะครับยังไงฝากไว้ด้วยครับเสื้อคิดไซด์โค้งคอลเลคชันพิเศษนะครับตอนนี้ restock ทุกไซส์แล้วนะครับสำหรับเสื้อเชียร์บอลไทยที่เป็นการร่วมมือกันระหว่างคิดไซด์โค้งโวลและดีไซเนอร์เสื้อบอลมือต้นๆของไทยอย่างเฮดเอกสีสันสวยงามถ่ายทอดเรื่องราวของฟุตบอลไทยในทุกมิติเพื่อพลังของกีฬาความคิดสร้างสรรค์และจิตวิญญาณของศิลปะมารวมกันมันคือบันทึกหน้าหนึ่งของประวัติศาสตร์ลูกหนังไทยราคา แปดร้อยเก้าสิบ บาทตอนนี้สามารถสั่งซื้อได้ทางเพจ Think Curve คิดไซด์โค้งได้แล้วนะครับ
ข่าวไซโค้งวันนี้เริ่มต้นด้วยฟุตบอลช้าง เอฟ เอ คัพคู่แรกขึ้นเหนือไปที่เชียงใหม่นะครับ พี ที ประจวบ เอฟ ซี บุกไปเยือนถิ่นเชียงใหม่ ยูไนเต็ดซึ่งทีมเยือนเนี่ยประสบปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บเพียบเลยนะครับจนใส่ชื่อตัวสำรองมาแค่ สี่ คนในเกมนี้แต่ก็ไม่ใช่ปัญหาสำหรับต่อพิฆาตครับเพราะเกรดฟุตบอลดีกว่าเป็นฝ่ายเอาชนะเชียงใหม่ไปแบบไม่ยากเย็น หกต่อสอง นะครับโดยได้ประตูจากอิกลัสสันหรนสองลูกเอ็ดการ์เมนเดสอาเดรียนอูเกวิกตาโอเฟเรราและก็ชวัตวีรชาตินะครับประจวบเนี่ยตีตั๋วสู่รอบ สามสิบสอง ทีมตามคาดขณะที่โค้ชเตี้ยสะสมพบประเสริฐก็ได้ทดลองผู้เล่นสำรองหลายคนนะครับถือเป็นการเรียกความมั่นใจก่อนบุกไปเยือนเมืองทองยูไนเต็ดในสุดสัปดาห์นี้มาต่อกันที่คู่ของเมืองทองยูไนเต็ดเปิดทันเดอร์โดมสเตเดียมดวลกับร่มเกล้ายูไนเต็ดจากเซมิโปรลีกนะครับผลปรากฏว่าเมืองทองเหนือกว่าเยอะครับพับสนามบุกอยู่ฝั่งเดียวก่อนถล่มไปด้วยสกอร์ท่วมท้น สิบต่อศูนย์ โดยสรายุทธอยู่สืบเชื้อโชว์ฟอร์มเป็นพระเอกด้วยการทำแฮตทริกนะครับ
คืนกลับมากสิเดชเปิดเข้ามาได้โมงเรียบร้อยครับแปดประตูต่อศูนย์ครับ
และตรงนั้นนี่มีทางด้านของสรายุทธอยู่สืบเชื้อนะครับโถมเข้ามาถึงก่อนนะครับถึงก่อนทางด้านของรัชกรนะครับ
อุทัยบุญเหมาะประเดิมการคุมทีมแบบสวยหรูครับจริงอยู่ว่ายังวัดอะไรไม่ได้เพราะคู่แข่งเนี่ยห่างชั้นเกินไปแต่อย่างน้อยขวัญกำลังใจของทีมเนี่ยมาเต็มครับโดยวันนี้เนี่ยโค้ชไทยก็ให้โอกาสเด็กลงไปโชว์หลายคนอย่างเจมส์ปกรณ์ฟอร์คเนอร์กองหลังลูกครึ่งไทยอังกฤษวัย ยี่สิบ ปีก็ได้โชว์ของเต็มๆนะครับและสิ่งที่น่าชื่นชมของเมืองทองในวันนี้ก็คือเล่นเพื่อเอาประตูครับนี่คือข้อดีของการมีดัสกรทองเหลาเจษฎาจิตสวัสดิ์แล้วก็ดาโยเซียก้าอยู่ในทีมสตาฟนะครับพวกเขาเหล่านี้คือตำนานสโมสรที่ผ่านการคว้าแชมป์มาแล้วฉะนั้นเนี่ยมี winning mentality อยู่เต็มเปี่ยมเลยครับและสามารถถ่ายทอดทัศนคติให้กับนักเตะได้อย่างน้อยๆตอนนี้แฟนบอลกิเลนผยองก็พอเบาใจได้นะครับเพราะได้คนที่รู้จักและก็มี ดี เอ็น เอ ของสโมสรจริงๆเข้ามาประคองทีมไปก่อนสิ่งที่พวกเขาต้องโฟกัสตอนนี้ก็คือต้องเอา character ความเป็นเมืองทองกลับมาครับเล่น entertain เล่นสนุกและช่วยกันวิ่งและความน่ารักของสโมสรเมืองทองอีกอย่างหนึ่งนะครับคือพวกเขาเนี่ยได้ยกค่าบัตรผ่านประตูเกมนี้ทั้งหมดให้กับทีมคู่แข่งอย่างร่มเกล้ายูไนเต็ดด้วยครับอันนี้ก็ลองไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของโค้ชไทยถึงเรื่องนี้กันดูนะครับ
ก็เป็นเป็นเรื่องที่ดีนะครับเป็นเรื่องที่ที่ที่สโมสรมีการได้เตรียมกันแล้วก็ให้ขวัญกำลังใจกับทีมคู่ต่อสู้ซึ่งเราเคารพคู่ต่อสู้อยู่แล้วนะครับการที่ที่ช่วยสนับสนุนก็จะเป็นเรื่องที่ที่ที่จะไปในเรื่องการบริหารของทีมของเขานะครับแล้วก็เป็นแรงผลักดันให้เขาเป็นนักฟุตบอลอาชีพนะครับสู่ ในอนาคต
เกมนัดต่อไปกับ พี ที ประจวบเนี่ยถือว่าเป็นเกมสำคัญของเมืองทองนะครับเพราะจะได้วัดศักยภาพกับคู่แข่งที่สมน้ำสมเนื้อก็ถือว่าเป็นเกมที่น่าดูมากๆนะครับเพราะตอนนี้เมืองทองไม่มีโค้ชอ้นแล้วเป็นยุคเลือดกิเลนส่วนจะเข้มข้นแค่ไหนโค้ชเตี้ยและประจวบจะเป็นคนตอบคำถามนี้นะครับข้ามมาที่ ทรู แบงค็อก ยูไนเต็ด ก็ไม่พลาดเช่นกันนะครับเมื่อเปิดบ้านไล่ยิงสมุทรสาคร ซิตี้จากไทยลีกสามแบบขาดลอยเจ็ดต่อศูนย์โดยเกมนี้ธีรศิลป์แดงดาบวกสกอร์ไปสองประตูครับพาทีมผ่านเข้ารอบต่อไป
ลุงรัฐเอาบอลลงสวยครับนิ่มๆเลยครับทำทางมาธีรศิลป์ธีรศิลป์เข้าขวายิงลูกนี้สองประตูของธีรศิลป์แดงดาครับ แหมสี่ศูนย์ครับนาทีสุดท้ายของครึ่งแรกพอดี
ครับนาทีสี่สิบห้าพอดีนะครับ
แล้วนอกจากผลการแข่งขันจะน่าพอใจแล้วเนี่ยโค้ชแบนทศตวรรณศรีปานยังได้ทดลองผู้เล่นจากอะคาเดมี่หลายคนนะครับไม่ว่าจะเป็นภูวดลพลสงครามที่ได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงกับทีมเกมแรกหรือแม้แต่กันตพลคีรีแรงนรากรแก่งกระโทกณัชชาพรหมสมบูรณ์แล้วก็สุรชัยบุญชารีที่มีโอกาสได้ลงสนามกันอย่างพร้อมเพรียงนะครับซึ่งหลายคนก็ทำผลงานได้ดีและก็มีโอกาสที่จะก้าวขึ้นมาเป็นตัวหลักของ บี ยู ในอนาคตแหละครับมาต่อกันที่ความเคลื่อนไหวของมาซาทาดะ อิชิอิกันบ้างนะครับหลังจากดอดชมเกมของ บี จี ปทุมยูไนเต็ดมาแล้วล่าสุดเขาก็ชูเสื้อเปิดตัวเป็นโค้ชใหม่ของ The Rapid อย่างเป็นทางการและประเดิมคุมทีมซ้อมเป็นมื้อแรกทันทีนะครับภาพที่ออกไปเนี่ยก็ได้เห็นแล้วนะครับว่าล่ามจ๋ายไม่ได้มาด้วยเพราะว่าติดภารกิจส่วนตัวครับซึ่งก็เป็นล่ามนนท์ที่เคยไปอยู่กับสารัชอยู่เย็นสมัยไปเล่นกับเรโนฟายามากุจิจะเข้ามารับหน้าที่เป็นล่ามแปลให้กับอิชิแทนนะครับก็ต้องบอกว่ากระแสตอบรับอิชิอิดีมากๆครับไม่ใช่แค่แฟนบอล บี จี แต่ยังรวมถึงแฟนบอลชาวไทยเข้ามาแสดงความยินดีกับการแต่งตั้งครั้งนี้ด้วยเหมือนเป็นแสงสว่างแห่งความหวังของสโมสรเลยนะครับ feeling เหมือนตอนที่สมัย บี จี ไปดึงโค้ชแท็กผู้ล่วงลับเนี่ยจากบุรีรัมย์เข้ามาคุมทีมยังไงอย่างนั้นเลยนะครับบรรยากาศในทีม บี จี ก็ต้องบอกว่าดูดีสุดๆนะครับทุกคน happy กับการมาของอิชิอิก็ต้องรอดูว่าอิชิอิจะพา บี จี ไปได้ไกลแค่ไหนแต่ที่แน่ๆส่วนตัวผมเนี่ยมองว่าอิชิอิเหมาะกับการทำบอลสโมสรนะครับเพราะเขาเป็นคนบ้าซ้อมใส่ใจรายละเอียดเล็กๆน้อยๆซึ่งงานคุมทีมชาติเนี่ยมันก็อาจจะไม่ตอบโจทย์การทำงานของเขาแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยกรอบเวลาที่จำกัดงานแรกของอิชิอิต้องบอกว่าเจอบททดสอบที่หนักเลยนะครับเพราะต้องบุกไปเยือนชลบุรี เอฟ ซี ในเกมไทยลีกประจำวันอาทิตย์ที่สองพฤศจิกายนนี้ผมบอกเลยนะครับว่าทุกสายตาจับจ้องไปที่เกมคู่นี้แน่นอนครับนอกจากจะเป็นเกมแรกของอิชิอิกับ บี จี แล้วนี่ยังเป็นการดวลกึ๋นกันระหว่างสองปรมาจารย์นะครับอย่างอิชิอิกับโค้ชเฮงวิทยาลาหกุลซึ่งก่อนหน้านี้โค้ชเฮงก็เพิ่งไปทาบทามอิชิอิมาด้วยตัวเองแหละครับไม่ได้มีการยื่น offer อย่างเป็นทางการแต่ก็เป็นการหยั่งเชิงพูดคุยแต่อิชิอิก็มีธงอยู่ในใจอยู่แล้วแหละครับเพราะว่าเขา love บี จี มานานแสนนานเพราะฉะนั้นการพูดคุยกับโค้ชเฮงก็ไม่ได้มีอะไรไปมากกว่านั้นนะครับและวันนี้ทั้งคู่จะได้มาดวลกันข้างสนามยิ่งทำให้เกมนี้มี story น่าติดตามครับก็ต้องมาวัดกันในเรื่องแท็กติกชลบุรีจะไม่มีเคเว่นที่เจ็บส่วน บี จี จะไม่มีชนาทิพย์ที่ติดโทษแบนต่างฝ่ายต่างขาดกองกลางคนสำคัญไม่ต้องมีข้ออ้างครับวัดกันแบบตรงๆไปเลยฝั่งชลบุรีแม้ว่าจะพลาดท่าแพ้โปลิสเทโรจนตกรอบบอลช้างมานะครับแต่ก็เป็นการแพ้จุดโทษในเกมเนี่ยพวกเขากดอยู่แทบจะฝั่งเดียวเลยแม้ตอนเหลือผู้เล่นสิบคนแต่คุณภาพในจังหวะจบเนี่ยยังไม่มีนะครับโดยเฉพาะบรรดาตัวต่างชาติที่ไม่ได้แบกคนไทยเลยนะครับขณะที่อดิศักดิ์ไกรสอนวัยสามสิบสี่ปียืนครบหนึ่ นึ่งร้อยยี่สิบ นาที ครั้งล่าสุดที่เขาเล่นแบบนี้เนี่ยมันนานขนาดไหนแล้วครับชลบุรีเนี่ยเอาจริงเล่นได้ดีแล้วนะครับแต่ฟุตบอลมันก็โหดร้ายแบบนี้ทีมที่ดีกว่าไม่ใช่ผู้สมหวังเสมอไปนะครับแต่สิ่งที่ผมสัมผัสได้ก็คือเด็กชลบุรีเล่นเพื่อโค้ชเฮงนะครับเพราะฉะนั้นพวกเขาใส่สุดแน่ๆครับในเกมกับ บี จี ซึ่งตัวผมเองก็จะเดินทางไปชมเกมนี้ที่สนามด้วยนะครับแล้วก็จะไปเก็บภาพบรรยากาศและประเด็นที่น่าสนใจมาฝากแฟนๆของคิดไซโค้งแน่นอนครับส่วนอนาคตของวลาดิเมียร์ วูโจวิชรักษาการโค้ชของ บี จี ปทุมยูไนเต็ดก็ชัดเจนแล้วนะครับว่าเขาไม่ได้อยู่กับทีมต่อความจริงเนี่ยผู้บริหาร บี จี อยากให้วูโจวิชอยู่ทำงานต่อครับแต่โอกาสนี้จะไม่ตั้งอิชิอิก็ไม่ได้เพราะ timing มันเหมาะจริงๆนะครับทีมเพิ่งแพ้มาและอิชิอิก็เป็นอิสระปราศจากสัญญาต่างๆนะครับเมื่อ บี จี ตัดสินใจเลือก Japan Way ของอิชิอิวลาดิเมียร์ วูโจวิชก็เลยตัดสินใจขอเป็นผู้ไปนะครับเพราะทุกคนล้วนมีแนวทางเป็นของตัวเองวูโจวิชก็มีจุดยืนและเจตนารมณ์ชัดเจนครับเขาก็เลยกดตัวเองออกจากกลุ่มไลน์ของสโมสรทันทีเลยนะครับจะว่าไปวลาดิเมียร์ วูโจวิชก็ทำหน้าที่กุนซือขาตาทัพได้ดีเหมือนกันเป็นคนทำงานละเอียดนะครับไม่มีอีโก้สูงลงมาสอนอย่างใกล้ชิดลงมา sharing แล้วก็เข้าใจบริบทของ บี จี นักเตะ บี จี เนี่ยชอบเขามากนะครับเห็นได้จากบทสัมภาษณ์ของจอร์แดนเอมาวิเว่ที่บอกว่าเชื่อในแนวทางของโค้ชคนนี้ขณะที่กัปตันทีมอย่างชนาธิปสงกระสินก็ยังโพสต์ข้อความบอกลาโดยเรียกว่าเป็นพี่ชายมันก็พอจะบ่งบอกได้นะครับว่าวูโจวิชเป็นที่รักและเคารพของนักเตะ บี จี มากขนาดไหนแล้วครับผลงานชิ้นโบแดงของวูโจวิชคือการพา บี จี บุกไปเสมอบุรีรัมย์ถึงถิ่น สองต่อสอง เล่นแบบสู้ได้และมีมุมลุ้นชนะด้วยนี่คือเกมที่พิสูจน์ฝีมือของเขาได้เป็นอย่างดีเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าเขาคงไม่ตกงานนานหรอกนะครับในอนาคตอันไกลหรือว่าอันใกล้อาจจะได้งานใหม่ในไทยเพราะตอนนี้แว่วๆมาว่าทีมไทยลีกหนึ่งและไทยลีกสองก็กำลังเหล่ๆเขาอยู่เหมือนกันแหละครับมาต่อกันที่เรื่องวุ่นๆของปีเตอร์ซูลกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดกันบ้างนะครับเมื่ออยู่ๆกองกลางออสเตรียก็ลบรูปเดี่ยวในชุดบุรีรัมย์เหลือไว้แค่รูปคู่พี่ชายและยังเลิกกดติดตาม อินสตาแกรม ของสโมสรอีกต่างหากนะครับและพอป้าต่ายกรุณาชิดชอบโพสต์ข้อความผ่านสตอรี่ว่าเราไม่แน่ใจเหมือนกันพฤติกรรมของคุณมันแปลกมากแฟนบอลในโซเชียลก็เลยจับมาโยงกันทันทีนะครับทั้งที่ไม่มีใครรู้ความจริงว่าป้าต่ายโพสต์ถึงใครและถ้าเกิดว่าพูดถึงการกระทำของซูลคนน้องเนี่ยการลบภาพเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรเลยนะครับแต่การเลิกกดติดตามโซเชียลของสโมสรที่ยังค้าแข้งอยู่เนี่ยผมมองว่ามันไม่สมควรนะครับมันเป็นเรื่องของความ respect สโมสรเพราะฉะนั้นเนี่ยประเด็นของปีเตอร์ซูลเอาจริงครับมันน่าจะมีกลิ่นแหละครับถ้าหลังจากนี้ไม่ได้เล่นยาวๆมันก็ชัดเจนด้วยเนื้อหานะครับแต่อย่างน้อยเมื่อมีเรื่องเกิดขึ้นแล้วเนี่ยตัวเขาก็ควรออกมาชี้แจงให้แฟนบอลเข้าใจนะครับและมาว่าด้วยฟอร์มการเล่นเนี่ยผลงานของปีเตอร์ซูลในปีนี้ drop ลงจากปีก่อนนะครับโดยเฉพาะการเล่นเกมรับช่วยเพื่อนร่วมทีมที่ดูจะน้อยลงในไทยลีกบุรีรัมย์เหนือกว่าชาวบ้านเขาแหละครับแต่ใน เอ ซี แอล Elite บุรีรัมย์ไม่ควรแกว่งขนาดนี้กลับกลายเป็นโกรันคาวสิทธิ์ที่แบกแดนกลางนะครับและการตัดสินใจใส่ชื่อคาวสิทธิ์ลุยไทยลีกก็ถือว่าเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องที่สุดของบุรีรัมย์นะครับเพราะเขาเล่นแบบถวายหัววิ่งสู้ทุกจังหวะทั้งเกมรับและเกมรุกกลายเป็นหัวใจสำคัญในแผงมิดฟิลด์ที่ทีมจะขาดไม่ได้นะครับมันก็ต่างจากปีเตอร์ซูลที่บทบาทลดน้อยถอยลงไปเรื่อยๆก็ต้องจับตาดูอนาคตของปีเตอร์ซูลกันต่อไปแหละครับและอาจจะรวมถึงโรเบิร์ตซูลผู้เป็นพี่ชายด้วยแต่ฟุตบอลมันก็ยังมีเวลาพูดคุยและปรับความเข้าใจกันนะครับการมีอีโก้ใหญ่กว่าสโมสรไม่ใช่เรื่องดีและไม่มีใครอยู่ได้แหละครับแฟนบอลรู้สึกไม่โอเค เหมือนไม่ให้เกียรติกัน ส่วนผมเนี่ยไม่ได้พูดถึงแค่ปีเตอร์ซูลนะครับแต่ยังพูดถึงคนอื่นๆด้วยเราเคยเห็นเคสบอลต่างประเทศแบบนี้มาเยอะแล้วนะครับนักเตะไม่เคารพต้นสังกัดแล้วก็ลงเอยด้วยการถูกปล่อยตัวมาตอนที่เรื่องของเอลิสดอลลอกันบ้างนะครับเมื่อมีคำถามถึงอนาคตของเขาเพราะจนถึงตอนนี้เนี่ยเขายังไม่ได้ลงเล่นในเกมอย่างเป็นทางการกับบุรีรัมย์แม้แต่นาทีเดียวนะครับนับตั้งแต่ย้ายมาร่วมทีมความจริงเรื่องนี้ไม่มีอะไรเลยนะครับเอลิสมีปัญหาบาดเจ็บติดตัวมาจากทีมเก่าทำให้ต้องใช้เวลาส่วนใหญ่หมดไปกับการฟื้นฟูร่างกายซึ่งล่าสุดเขาก็กลับมาซ้อมได้แล้วและได้ลงไปเคาะสนิมในเกมการกุศลกับ บี จี ปทุมยูไนเต็ดเมื่อช่วงพักเบรกฟีฟ่าเดย์ที่ผ่านมาแล้วด้วยแต่อย่างที่ผมบอกไปแล้วครับความเข้มข้นของเกมการแข่งขันจริงกับเกมอุ่นเครื่องมันคนละเรื่องกันนะครับถ้าความฟิตของเอเลียสไม่สมบูรณ์เต็มร้อยบุรีรัมย์ก็ไม่มีทางเสี่ยงเอาเข้าลงสนามนะครับเพราะถ้าเจ็บซ้ำขึ้นมาเนี่ยมันจะไม่คุ้มซึ่งผมก็ไม่ได้พูดเองเออเองนะครับเพราะแฟนสาวของเอเลียสก็เป็นคนออกมายืนยันเรื่องนี้บอกว่าเอเลียสกำลังพยายามอย่างหนักเพื่อกลับลงสนามโดยเร็วที่สุดก็อยากให้แฟนบอลบุรีรัมย์เชื่อมั่นครับเพราะเมื่อเขากลับมาลงเล่นได้เมื่อไหร่มันจะคุ้มค่ากับการรอคอยอย่างแน่นอนเอเลียสสตาร์ทช้ากว่าคนอื่นก็ต้องใช้เวลาเรียกความฟิตตัวเขามีสัญญายาวกับบุรีรัมย์ยังไงก็ไม่ถูกปล่อยตัวไปง่ายๆหรอกนะครับเพราะอย่าลืมว่าบุรีรัมย์มีโปรแกรมลงแข่งห้ารายการครับจำเป็นต้องมี squad ใหญ่โดยเฉพาะกับนักเตะคุณภาพอย่างเอเลียสดอเลาะที่เป็นตัวหลักในทีมชาติไทยนะครับวันนี้มาปิดท้ายที่เรื่องราวของทีมฟุตบอลชายซีเกมที่กลายเป็นประเด็นร้อนนะครับเมื่อมีคำสั่งเปลี่ยนสนามแข่งขันของกลุ่มไทยจากสนามตินสุรนนท์มาเตะที่ราชมังคลากีฬาสถานซึ่งสร้างความไม่พอใจให้กับชาวจังหวัดสงขลาที่ตั้งตารอคอยนะครับรวมถึงกระทบกับกลุ่มแฟนบอลที่วางแผนเดินทางตามไปเชียร์ทั้งจองตั๋วเครื่องบินกับโรงแรมที่พักไว้แล้วนั่นก็ทำให้มีเสียงวิจารณ์บางส่วนไปถึงสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยแต่ผมอยากจะบอกทุกคนอย่างนี้นะครับว่าสมาคมไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องหรือว่ามีอำนาจในการเปลี่ยนสนามแข่งฟุตบอลซีเกมครับเพราะมันอยู่ในความรับผิดชอบของคณะกรรมการจัดการแข่งขันกีฬาซีเกมซึ่งได้มีการลงมติให้เปลี่ยนสนามแข่งโดยมีนายอรรถกรศิริลัทธยากรรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเนี่ยเป็นประธานในที่ประชุมโดยไม่ได้มีตัวแทนจากสมาคมเข้าร่วมแต่อย่างใดนะครับเพราะฉะนั้นผมก็เลยอยากให้ทุกคนเข้าใจเรื่องนี้อย่างถูกต้องนะครับซึ่งในขณะที่มาดามแป้งนวลพรรณ ล่ำซำนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลเนี่ยล่าสุดก็ได้เข้าพบนายฝ่ำเวียดหุงเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามประจำประเทศไทยพร้อมนำดอกไม้แทนคำขอโทษจากกรณีใช้สัญลักษณ์ธงชาติเวียดนามผิดในพิธีจับสลากฟุตซอลชิงแชมป์อาเซียนรุ่นอายุไม่เกินสิบเก้าปีนะครับอันนี้ต้องชื่นชมมาดามแป้งจริงๆนะครับที่แสดงภาวะผู้นำออกมาในสถานการณ์ที่อ่อนไหวแบบนี้ทั้งที่ไม่ใช่ความผิดของมาดามนะครับมันเป็นความผิดพลาดของฝ่ายฟุตซอลและ organize ที่จ้างมาก่อนหน้านี้เนี่ยบิ๊กป๋อมอดิศักดิ์เบญจสิริวัลในฐานะผู้ที่มีความรับผิดชอบโดยตรงก็บินไปขอโทษคนของสมาคมฟุตบอลเวียดนามมาแล้วแต่มาดามแป้งก็มองว่ามันยังไม่พอนะครับเพราะมันเป็นเรื่องใหญ่ระดับชาติก็เลยต้องแสดงความจริงใจด้วยการเข้าไปขอโทษกับทูตของเวียดนามอีกทางหนึ่งในฐานะแม่ทัพของวงการลูกหนังไทยครับผิดแล้วก็ต้องเดินหน้าต่อไปนี่คือความน่ารักของคนไทยครับแล้วก็ถือว่าเป็นภาพลักษณ์ที่ดีให้กับประเทศด้วยนะครับ
และทั้งหมดคือข่าวไซด์โค้งในวันนี้นะครับ ฝากท่านผู้ชมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆของเรา และเป็นกำลังใจให้กับชาวคิดไซด์โค้งด้วยนะครับ และอย่าลืมครับ เรื่องกีฬาคิดถึงคิดไซด์โค้ง วันนี้ลาไปแล้ว สวัสดีครับ